เย้ สวัสดีทุกคนเลยโอ้โหเราก็คือแจกเพลงไม่ไหวอ้าวฟังไว้นะเนื้อแท้ของทุกอย่างเนาะคือความอะไร
ความอุดมสมบูรณ์
มั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ไหนพูดคำนี้สิฉันอยู่ในเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือเนี่ยคุณครูจะให้ดูนะโอ้โหเนี่ยโอ้โห
ว้าว โอ้ดูดิ
อ่ะ
อยู่กลาง
นี่โอเคไหมไหนพิมพ์ประโยคนี้
ท่ามกลางความ
ถ้าคุณไม่มีประโยคนี้อยู่ในหัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวสักพักก็ไปคิดถึงความขาดเนาะหรือความมีไม่พอนะแล้วก็จะไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะลูกนะ นี่เราก็ไล่นี่เลยโอ้โห โอ้โหขี่เที่ยวอีกแล้วขี่เที่ยว
มา ลูกถือให้เปล่า
นี่เดี๋ยวได้ให้คูมก่อนคูมนี่เราก็ไล่ตามแสงพระอาทิตย์เลย
สวยมาก เออ
โอ้โหแล้วเนี่ยบันด้านมากเลยดูดิความมั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์นะเนี่ย
ไปตามซอส
ใช้ได้ทุกเรื่องในชีวิตเลยเนาะ
จริง
แล้วก็ดูสินี้
สวยมากอุ๊ยอุ๊ยกำลังจะลงรับกำลังจะลงไปหลังเขาแล้วอุ๊ย
วู้ ฟินน่ะ
magic moment เลยนะ
แล้วอยู่ท่ามกลางอะไรเนี่ย
ดูดิ
โอ้
ดินแดนอะไรเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มาก มากมากโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากดูดิ
อยู่กลางมหาสมุทรเลยนะฮะกลาง ไอ้ยา
ไม่มีอะไรที่หมดไปเลยจริงๆนะทุกอย่างอ่ะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ
เหลือเฟือแม้กระทั่งเรื่องเงินเนาะใครก็ตามเนาะที่ติดสตั๊กเรื่องเงินใดๆก็ตามจริงๆแล้วคุณจู้จี้กับมันมากเกินไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาตัวเองออกมาก่อนเนาะมานั่งฟังศีลธรรมเนี่ยลูกศิษย์ครูเนี่ยนั่งฟังศีลธรรมนะสัมผัสฟังสัมผัสไม่ได้ทวนทุกครั้งเงินก็เข้าทุกครั้งเนาะก็ถ้าใครอยากให้เงินเข้านะแล้วก็ไม่
ใช่ จริง ถอยออกมาก่อนเรื่องนั้น ใช่
ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะยิ่ง จมนานยิ่งเสียวงกว้างไปอีกนะเข้าใจเปล่าเรื่อง
ใช่เสียหน้าวงกว้าง
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความกังวลเรื่องเงินใดๆก็ตามเนาะก็ อยากให้ได้รู้เนิ่นใช่ไหม
ใช่รู้เนิน
วู้ ฟินอ่ะฟินอ่ะ
จริงรู้เนินจริงๆ
นี่โอ้ อ้าวให้น้องถ่ายหน่อย
มาเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็ครูขี่
ถ่าย
นี่ ว้าว โอ้โห นี่อุ้ยลงไปแล้วว่าไวมากเลยดูดิ กลับห้องกลับห้อง
อุดมสมบูรณ์บันดันนี่ เย้ โอ้ยบายที่จะรับแล้ว
บ๊ายบาย เย
อวยพร้เด็กๆด้วยเย้ มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน ก็อันนี้
อ้าวมึงพูดเลย
บอกรายละเอียดใน VRVP แล้วด้วยนะไปตามดูย้อนหลังกันด้วยนะลูกนะ
ใช
วันนี้ก็ฝากของเพลงเลยนะว่าอย่าเสียเวลาเนาะที่จะพาตัวเองไปข้างล่างเนาะหรือว่าคิดถึงความขาดแคลนแม้กระทั่งเรื่องเงินนะถ้าใครเอะใจ
่ เปลี่ยนโฟกัสออกมาเนาะ
ถูกต้องถ้าใครเอะใจเรื่องนี้เนี่ยรีบไปฟังสัมพันธ์ไม่ได้ด่วนจริงไหม
ใช่จริงเปลี่ยนโฟกัสมาที่ปัญญาก็คือไวสุดเลยเออมารู้แท้รู้กระจ่าง
อาทิตย์ไปเยอะเย
เย้
โอ้เมื่อกี้ฟินมากเลยเนาะอยู่กลาง
้ ฟินมากท่ามกลางความบันดาลแบบว่าดูดิขุมทรัพย์ไพศาลน่ะ
ฟินอ่ะดูดิ โอ้
ดูดิ
โห
สวยมาก
ไม่มีใครเลยเนาะตรงเนี้ย เดี๋ยวดิ
จริงไม่มีใครเลยแล้วก็สวยมากแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากเลย
ว่างเวอร์เราจะไปไหนก็ได้นะเนี่ยจะไปไหนก็ได้ อิสระจะไปไหนก็ได้เนาะ
จริงอิสระมาก
ใครอยากฝึกฝนเรื่องพวกนี้บ่อยๆนะครูบอกทานรัดแล้วในคลาสอะไร The Focuser เนาะ VRVP ภาค 2นะแล้วก็เมื่อกี้ก็ไลฟ์แจกของแพงไปแล้วด้วยนะก็ไปติดตามกันได้ในคลาสนะลูกนะ
The Focuser VR ใช่
เย้วันนี้ก็มาด้วยดักแล้วก็รักทุกคนเลยอ่ะบ๊ายบาย้
จริง เย อุ้ยสวยมาก
อ่ะเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูสักหน่อยแล้วเราขับ
สวยมากเดี๋ยวให้ครู
กลับบ้านแล้วขับกลับบ้าน
ขับกลับบ้าน ว้าว
เย้
โอ้ มาก
เย้เป็นไหม คือสะดวกไหม
เป็นมาก
กลับกล้องกลับกล้อง เย้
กูก็คือฟินเวอร์
และให้ ชูความอบันดัน
เออเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
อะไร
เอ๊ ให้ดูความ abundant มั่งคั่งเหลือเฟือเนาะดูดิ
ดีจังเลยมีเวลาได้ดื่มด่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ
สุดจริง จริง ขอบคุณเนาะที่เราเลือกซอสเนาะแล้วก็ได้มีเวลาดื่มด่ำเก็บทุกประสบการณ์ฟินๆเนาะ เออ
เย้
เย้
ถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เย้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ว่าจะไปไหนก็ได้เด็ก
คือมันแบบ จะบอกว่าเจ็ตสกีเขาเท่มากเลย เปิดเพลงอะไรได้ด้วยเครื่องนิ่งมากเลยเครื่องนิ่งมากจริง
เรียวเวอร์
หนูว่าคือมันมาก ไม่พูดไม่จาแล้วนะขี่ไม่พูดไม่จาแล้วนะ
อ้าวนึกว่าปิดไลฟ์มือ
อ้าวยังไม่ปิด ขี่แบบไม่พูดไม่จาแล้วนะ
เราก็แหมซิ่งเลยหัวฟูหมดเลย
เอาก็ วิสวยโอ้
นี่ไง นี่วู้
สวยมาก
เนี่ยชุบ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 
วิ่งมันมาก
ชอบไหมเด็กๆเห็นว่าเด็กๆเนี่ยชอบเห็นพาเรา
ดูดิความ abundant จริงนะ พาไปเที่ยวอะ
เวลาพาไปเที่ยวเนาะต่างประเทศอะไรนี่นั่นนะเราก็เก็บมาให้เป็นบรรยากาศ
ชอบเรียลลิตี้ไปด้วย
<laughs> สนุกไหม
สนุกมาก
<laughs> อ้าวมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมลูก
นั่นแหละคือเนี่ยแหละคือเนื้อแท้ของเราเนาะคือความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือเนาะ
ใช่ จงระลึกข้อนี้ไว้เลยถ้าใครไม่มีข้อนี้เนี่ย
เออใช่หรือแบบเนี่ยบางคนที่อาจจะติดสตั๊กกับมายาจมกับมายาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ถอนโฟกัสตรงนั้นออกมาเลยแล้วก็ไปที่ปัญญาเร็วสุดไปรู้แท้รู้กระจ่างเนาะ
จริงจริง อืม
ไปไมดาสเอาไวมากเลยคุณครูไปฟังไมดาสที่คือปลุกพลังความมั่งคั่งที่แท้จริงเลยแล้วก็ไปรู้ว่าเนื้อแท้จริงๆเราคือใครอ่ะ
เนอะ
เนี่ยเราก็จะแบบเนี่ยเข้าใจแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งหรือว่าเป็นหนึ่งเดียวกับความยิ่งใหญ่อ่ะความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อ่ะ เห็นมากเลยดิ
<laughs> เย้อ่ะไปแล้ว อ่ะเราก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะแล้วก็ความอบันดันมั่งคั่งเหลือเฟือเนาะจริงๆธรรมชาตินี่ก็มีฟรีๆเนาะดูดให้ดูให้ดูดอากาศให้อะไร
จริง ใช่ ใช่
สบายใจ
เออลมหายใจก็ฟรีทุกอย่างก็ดีแบบโอ้ สบายใจมาก
เย้ ไม่เห็นคอมเมนต์เล
เย
ย
้
ดูกันเงียบเลย เย้ ไปแล้วลูกบ๊ายบายเย้
บ๊ายบาย
ดักทุกคนเลย